สภาพป่าภัยพิบัตินี่สภาพอย่างนี้เกิดจากอะไรครับ แล้วตอนนี้ต้องทำวิธีไหนบ้างครับ แก้ปัญหา
สภาพภัยพิบัติตอนนี้ปัจจุบันที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ด้านหลังที่ถูกไหม้ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
เป็นลักษณะของการจุดเอาของป่านะครับ แล้วก็หรือว่ามีการดักสัตว์นะครับที่เราเดินผ่านมาจะมี แอ่งน้ำนะครับสำหรับที่สัตว์
ใช่ไหม
กินหน้าร้อนนะฮะเราเผื่อมีคนมาแอบจะยิงสัตว์พวกนี้มันก็จะเผาแล้วก็มีการเผาหาของป่านะครับ วิธีการจริงๆแล้วนะครับผมดูแล้วจากพฤติกรรม เราสร้างจิตสำนึกเนี่ยมันเป็นเพียง กระบวนการหนึ่งนะครับ ในการ ทำให้คนเราเนี่ย รู้ว่า ป่า ประโยชน์ของป่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยสามารถทำได้แต่ความว่าเป็นจริงแล้วเนี่ยการล่าสัตว์ ยอมรับว่ามีนะครับการหาของป่าถือว่ามีเนี่ยครับถึงเป็นผลกระทบณปัจจุบันที่เห็น
มีไม้กวาดบางที กิ่งไม้ต้นไม้ไม้ไผ่มาทำคุยๆเป็นเหมือนไม้กวาดมันก็จะได้ประหยัดแรงไปอีกระยะหนึ่งเราก็จะได้พื้นที่ส่วนมากแต่เสียพื้นที่ส่วนน้อย
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็มีน้ำถังน้ำไปด้วยถังน้ำ ที่จะไปช่วยเสริมบำรุงเวลาเก็บรายละเอียดเวลาไฟที่มันลุกไหม้ที่มันติดขอนติดอะไรนะต้องเก็บรายละเอียด เช็คให้แน่นอนกลัวไฟมันติด กลับมาที่หลังเวลาเรา กลับไปพักแล้วนึกว่าจะสบายแล้วที่ไหนได้ไฟมันเพิ่มฟื้นมาอีกตัวนี้แล้วก็อีกเพื่อใช้ตัวเนี้ย หยอดเข้าไปดึงสายประมาณ150เมตรหรือ200เมตร ฉีดฉีดฉีดไปเลย เราต้องใช้อุปกรณ์เสริมบ้างบางทีก็ต้องมีวิทยุ สื่อสารกันบ้างเวลาดับไฟดับแล้ว พ่นเครื่องต้อง
ครับ วิธีการป้องกันไฟป่าครับ ชาวบ้านนี้มีเฝ้าระวังกันยังไงครับแล้วแก้ปัญหาไฟป่า
ครับสำหรับวิธีป้องกันไฟป่านะครับ ก็จะเป็นแผนของ ส่วนของหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับ ก็คือในลักษณะของแผนประจำปีคือเป็นการ อนุรักษ์ต้นน้ำป่าต้นน้ำนะครับไฟป่าก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่